หนึ่งสองสาม
เจริญพรสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในโอกาสนี้เป็นช่วงระยะเวลาปีใหม่ ของไทยๆเรา ซึ่งเราเรียกว่าวันสงกรานต์ ในวาระโอกาสเมื่อถึงสงกรานต์ปีนี้ อาตมาภาพ พระครูวาปีพัชรานุกูล รองเจ้าคณะอำเภอหนองไผ่ เจ้าวาดวัดหนองไผ่พิทยาราม ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน เป็นผู้ที่เจริญด้วยอายุวรรณะพละ สุขะปฏิภาณสมบัติ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันสงกรานต์ ขอให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจงมีความสุข ตลอดปีและตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ